สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเสียงกระซิบของวิญญาณ พอดแคสต์ที่จะพาคุณเดินลึกเข้าไปในเรื่องเล่าที่ไม่ใช่แค่เรื่องผี แต่เป็นเรื่องของความรู้สึก ความลับ และเสียงที่ยังไม่เคยถูกพูดออกมา วันนี้ครับเราจะพาเพื่อนๆไปรู้จักกับเรื่องเล่าแนวผีไทยที่ไม่ธรรมดาเลยครับ มันไม่ใช่แค่ผีหลอก แต่เป็นเรื่องของป่าที่มีเสียง เสียงที่ไม่ใช่ของสิ่งมีชีวิต เสียงที่เหมือนกำลังรอให้ใครบางคนกลับมา ฟัง ชื่อเรื่องว่าใต้เสียงลมหายใจของป่า เป็นนิยายแนวผีไทยลี้ลับผสมความรักสุดสะเทือนใจที่บอกเลยว่าไม่ธรรมดาจริง ๆ มันเริ่มต้นจากการที่ตัวละครหลักอย่างภูผา ผู้ชายธรรมดาธรรมดาคนหนึ่ง เดินทางไปยังหมู่บ้านเล็ก ๆ ที่ชื่อว่าห้วยเงา เพื่อหนีความวุ่นวายในเมืองใหญ่ แต่กลับต้องเผชิญกับเสียงสะอื้นจากต้นไม้กลางป่าลึก และคำสัญญาบางอย่างจากอดีตชาติ ที่ผูกพันเขากับผู้หญิงคนหนึ่งไว้แน่น
ฟังแค่เปิดเรื่องก็ขนลุกแล้วค่ะพิมพ์ บอกเลยว่าตอนที่เราอ่านเรื่องนี้จบ ฉันนั่งเงียบไปพักใหญ่เลย มันไม่ใช่แค่ผีโผล่มาหลอกนะ แต่มันคือการเล่าเรื่องที่พาเรากลับไปยังบางสิ่งที่อาจจะหลงลืมไปแล้ว ความรู้สึกบางอย่างที่เรายังไม่ได้เอ่ยปาก หรือทำให้สมบูรณ์
ใช่เลยครับ เรื่องนี้มันมีเสน่ห์ตรงที่มันไม่เร่ง ไม่หวือหวา แต่มันค่อยๆคลี่คลาย ทีละชั้น ทีละเสียง เหมือนเรากำลังเดินอยู่ในป่า และได้ยินเสียงของอดีตตามมาเรื่อย
แล้วตัวละครก็มีมิติมากค่ะ โดยเฉพาะสายไหม หญิงสาวที่ดูเหมือนจะเป็นคนธรรมดาในหมู่บ้าน แต่พออ่านไปเรื่อยๆอ่ะเราจะรู้สึกเลยว่าเธอไม่ใช่แค่คนในหมู่บ้านธรรมดาแน่นอน มีอะไรลึกๆที่รอให้เราค้นเจอ
ๆ ถูกต้องเลยครับ ซึ่งสิ่งที่ทำให้เรื่องนี้ไม่เหมือนใครอีกอย่างก็คือ การใช้ป่าเป็นพื้นที่ของความทรงจำ ป่าไม่ได้แค่หลอนนะ แต่ป่าในเรื่องนี้เหมือนเป็นตัวละครอีกตัวหนึ่งที่คอยบันทึกความรู้สึกของคนที่เคยเดินผ่านมันไป
มันเลยมีคำพูดในเรื่องที่ฉันชอบมากคือ เสียงของป่าไม่เคยลืม มันทำให้เราคิดเลยว่า บางทีสิ่งที่เราพูดไป สิ่งที่เราสัญญาไว้ แม้เวลาจะผ่านไปนานแค่ไหน ป่าก็อาจจะยังจำได้อยู่
แล้วความสัมพันธ์ระหว่างภูผากับสายไหมก็ไม่ได้โรแมนติกแบบหวือหวาเลยนะครับ มันคือความผูกพันจากอดีตชาติ ความรักที่เคยค้างคา การรอคอยที่ไม่มีคำตอบ มันทั้งเศร้า ทั้งหลอน แล้วก็ทั้งงดงามในเวลาเดียวกัน
ใช่ค่ะ แล้วก็ต้องไม่ลืมตัวละครอีกคนหนึ่ง คือขุน เพื่อนของภูผาที่เคยหายตัวไปในป่า เขาเป็นจุดเริ่มต้นของเสียงสะอื้นทั้งหมดก็ว่าได้ เพราะเขาไปตามหาความจริง แล้วดันไปเจออะไรบางอย่างที่ไม่ควรเจอ
แล้วฉากที่ขุนถ่ายภาพติดเงาผู้หญิงที่ยืนอยู่ใต้ต้นไม้ โอ้โห ฉากนั้นคือหลอนจนใจสั่นเลยครับ ไม่ได้มีผีโผล่มาแห่แบบในหนัง แต่เป็นความหลอนแบบเงียบๆ เย็นๆ ที่ซึมลึกเข้ามา
ใช่ค่ะ เหมือนเวลาเราฝันถึงอะไรบางอย่าง แล้วตื่นขึ้นมาด้วยความรู้สึกว่ามันยังอยู่กับเราอ่ะ มันคือแบบนั้นเลย
แล้วพอเรารู้ว่าเสียงที่ภูผาได้ยินคือเสียงจากอดีตชาติที่ต้องการคำสัญญาคำตอบ และการให้อภัย มันยิ่งทำให้เรื่องนี้มีน้ำหนักมากขึ้น ไม่ใช่แค่ผีหลอก แต่เป็นเรื่องของการปล่อยวางด้วยใจจริง
แล้วตอนสุดท้ายของเรื่องฉันร้องไห้เลยนะพิมพ์ มันทั้งสวยงาม ทั้งสงบ และทั้งเศร้าแบบจบแล้วเหรอ เราไม่อยากให้มันจบเลย
ๆ ฉากที่ภูผาพูดว่าผากลับมาแล้วไหม ตอนนั้นนี่ผมนี่น้ำตาคลอเลยครับ คือมันเหมือนทั้งชีวิตของเขามีไว้เพื่อพูดคำนี้คำเดียว เพื่อทำให้ใครสักคนได้จากไปอย่างสงบ
แล้วมันดีมากที่เรื่องนี้ไม่พยายามจะหักมุมให้หวือหวา แต่กลับเลือกที่จะค่อยๆคลี่คลายแบบธรรมชาติ มันเลยทำให้คนอ่านรู้สึกเต็มอิ่ม ไม่ใช่เพราะกลัว แต่เพราะมันเข้าไปขยับหัวใจเราจริง ๆ
และอีกฉากที่ผมชอบมากคือตอนที่เขาพบกล้องของขุนในโพรงไม้ แล้วพบภาพสุดท้ายที่ดูเหมือนเป็นตัวเขาเอง ทั้งที่เขาไม่เคยถ่าย มันทั้งลึกลับ ทั้งสะเทือนใจ และทำให้เรารู้ว่าความทรงจำในป่าแห่งนี้ไม่เคยหายไป
แล้วก็เรื่องขันนกสีดำที่โผล่บนหมอนทุกเช้า มันเป็น detail เล็ก ๆ ที่ทำให้รู้เลยว่า วิญญาณยังคงอยู่ ยังวนเวียน ยังรอให้คนที่สัญญากลับมา และภูผาก็คือคนคนนั้น
ใครที่ยังไม่ได้ฟังหรืออ่านนิยายเต็มเรื่องของใต้เสียงลมหายใจของป่านะครับ เราฝากไว้เลยคลิกไปที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยครับ มีให้อ่านเต็มๆทั้งเรื่องครบทุกอารมณ์แน่นอน
แล้วถ้าเพื่อนๆชอบบรรยากาศแบบนี้ เรื่องเล่าแนวผีไทยที่มีทั้งกลิ่นอายของความรัก ความลี้ลับ และการปลดปล่อยแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะ
ใช่ครับ ฝากช่องเสียงกระซิบของวิญญาณไว้ในใจทุกคนด้วยครับ เราจะพาทุกคนเข้าไปในเรื่องเล่าที่ไม่ใช่แค่ความน่ากลัว แต่เป็นเรื่องที่คุณอาจจะไม่เคยคิดว่ามันยังรออยู่ในความเงียบ
แล้วพบกันใหม่ตอนหน้า ขอให้คืนนี้เงียบพอที่จะได้ยินเสียงกระซิบของวิญญาณนะคะ
สวัสดีครับ